ทุกสวดมนต์เนี่ยนึกถึงท่านนึกถึงจักรพรรดิ พลังงานท่านมาไหม
ครับ
มาที่จิตกับไปที่ธาตุเรา ใช่ไหมพระธาตุเราตัวผ่านเลย
ตัวผ่าน
นะโมพุทธายะสักมาที่เรา จิตเราควบคุมก็ไปทั้งธาตุ
ครับ
แต่เราแผ่มันผ่านเราอยู่แล้วไง
สิ่งที่เรานึก
ผ่านเราอยู่แล้ว
อืม
ทั้งดีหรือไม่ดีมันผ่านเราอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราเรื่องอะไรเราจะไปเอาคลื่นที่ไม่ดีไป <laughs> เราก็คลื่นที่มีอยู่เนี่ย คลื่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คลื่นจักรพรรดิ คลื่นหลวงปู่คลื่นโพธิสัตว์ในโลกมาที่เรา แล้วก็ปล่อย คลื่นไปคือแผ่
ครับ
แค่นี้เราก็อายุยืนแล้วล่ะ แผ่ไปกลับมานะ
สิ่งที่เราแผ่ไป
ใช่ ถ้าคิดได้นะแผ่ไปแล้วกลับมาได้วิธีไหนนะ ถ้าตู้คิดออกเนี่ยสุดยอดเลย
อืม
คืนนี้ให้ไปคิดทั้งคืนเอา
ครับ
กายหน้าผากคิด เอ๊ะหลวงตาว่าแผ่ไปเนี่ยมันกลับมาที่เราตลอดเนี่ยมันจริงไหม
อืม
คิดไม่ออกเอาเท้าขึ้นมา
ครับ
กายต่อ
เหมือนเราส่งคลื่นไหนออกไปเนี่ยหลวงตามันสะท้อนกลับมามันเหมือนเป็นสองเท่านะครับ
ถูกต้อง ถูก
อืม
แล้วอย่าลืมว่าท่านอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเนี่ย คลื่นกลับมาที่เราที่นั่นตราบใดที่ยังสวดมนต์อยู่นะ
ครับ
แค่นี้ใช้เวลาปีสองปีก็รู้แล้วถ้าสวดจริงๆนะ ไม่ต้องเอาถึง10-20 ปีหรอก ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย มันจะอยู่ในคลื่นนี้ได้นานแค่ไหน
ครับ
เพราะมันมีรูปมีนามเราเนี่ยจิตมันไวนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
ถ้าหูเข้ามาก็ไปทางหูแล้ว ตามาก็ไปทางตาแล้วทั้งเสือกทั้งเผือกทั้งโน่นนี่นั่นอะไรมั่วหมดเลย
อืม ครับ
ใช่ไหม มันก็เลยคลื่นก็เลยไม่เสถียร คลื่นไม่
ติดต่อ
เปลี่ยนคลื่น
ครับ
คลื่น มันก็เลย <laughs> เรียนไม่ค่อยจบ
อืม
จะเรียนต่อไปคลื่นก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว
ครับ เพราะอย่างวันไหนที่เราทรงคลื่นได้ดีทรงอารมณ์ได้ดีหรือทรงหลวงปู่ได้ดีเนี่ยมันก็เต็มที่วันหนึ่งครึ่งวันเงี้ยครับ
โอ้มันรู้เป็นรู้ทุกเรื่องแหละเกี่ยวข้องกับเรา
อืม
เกี่ยวข้องกับเรารู้ทุกเรื่องแหละ
ครับ
เพราะเราอยู่กับคลื่นที่ ผู้มีความรู้เรื่องโลกธรรม
อ๋อ
หลวงปู่ท่านมีความรู้ที่บันทึกไว้
ครับ
มีโลกและธรรมไง
อืม
ท่านยังไม่ได้รวม ท่านรวมท่านก็เป็นธรรมอย่างเดียว ไม่มีโลกละ
ครับ
<laughs> ถ้าจะเอาโลกที่ท่านทำไว้ก็ต้อง ฝึกละเอียดเข้าไป
อื
หลวงปู่เคยทำอะไรไว้นะมันก็จะละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ
ม ครับ
แต่ท่านรวมแล้วก็จบแล้ว
รวมก็จบแล้ว
ตอนนี้ท่านยังไม่รวมเนี่ย
ครับ
สามารถจะเอามาได้ไง
อ๋อ อย่างวันไหนอย่างเช่นว่าเรานั่งรถเนี่ยครับหลวงตาถ้าเรานึกออกเราก็นึกถึงหลวงปู่นั่งห้อยขาครับคือซ้อนเราไปเลยแล้วเรานึกตลอดทางโอ้โหมันเหมือนเราได้ทำงานตลอดทางมันเห็นอะไรมันก็คิดออกตลอด
ถูกมันไปเองถ้าเรานึกถึงท่านนึกถึงท่านอย่างเดียวนะมันไปเอง
อืม
พอนึกถึงท่านนะ บารมีท่านก็มาที่เราไง เข้าใจไหม
มันเหมือนความคิดเรามันจะไวเป็นปกติ
ถูก
ครับ
มันจะไปเอง
อืม
มันจะไปโดยอัตโนมัติ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผ่านไปในโลกวิญญาณซะส่วนใหญ่
ครับ
ไม่ใช่โลกมนุษย์ เพราะมนุษย์นี่ถ้าเข้าใจถ้าเห็นเรา ถ้าผูกพันกับเรานะมันก็จะไม่สะดุดนะทุก
สะดุดครับ
ใช่ ไม่เคยเห็นกันแต่สะดุด
อ๋อ เห็นปุ๊บ
นะ
มีชะงักนะครับ
หยุดชะงักอะไรประมาณนี้
อย่างโลกของกรรมนะครับที่หลวงตาพูดเมื่อกี้คือทุกคนจะมีโลกของกรรมทุกคนไหมครับ
มีทั้งดีและไม่ดี กระแสของกรรมหมุนเวียน ระยะเวลาของกรรม เพราะนั้นบางคนก็เสวยกรรมไม่ดี บางวันบางครั้ง บางคนเสวยกรรมดี มันถึงเวลามันก็กรรมมันหมุนเวียน
อืม
หมุนเวียนมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียง ถ้าตาเราสัมผัสเนี่ย หูได้ยินเนี่ย ถ้าเราเคยมีกรรมเกี่ยวกับเขาคุยกันหรืออะไรพวกนี้ สายใยแห่งกรรมมันจะมา
โอ้โห
ก็เรานึกออกนะ
ครับ
ถ้าเราไม่เห็นถ้าจิตเราอยู่กับพุทธมนต์ มันก็ตัดสายใยตรงนั้นมันไม่มา
อืม
มันมาไม่ได้
ครับ
มันไม่มีช่องทางให้เรามา คิดยากเหมือนกันแหละถ้าไม่สวดมนต์ไม่พิจารณาเรื่องของกรรมนี่ก็คิดไม่ออกหรอก
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ท่านให้พิจารณาเรื่องผัวเมียด่ากันหรือคนด่ากันเนี่ย พอมันด่าสายใยไม่ดีมันก็มาแล้วมันก็ออกมาเลยไง เวลาคุยกันเนี่ยสายใยแห่งกรรมในอดีตเนี่ย เราไปนั่งฟังเขาคุยเนี่ย
ครับ
จริงมั่งไม่จริงมั่งละ จริงสัก 10% ไม่จริงสัก 80 อะไรประมาณเนี่ยมัน ใส่ไข่ใส่นมไปด้วยอะไร นี่ มนุษย์เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ถ้าอยากเบรกพวกนี้เนี่ยต้องอยู่กับพระ
อืม
ง่ายไหม ต้องสอบว่าง่ายนะกินนอนสวดมนต์นี่โคตรง่ายเลยแต่ทำยากแค่นั้นเอง <laughs> ง่ายแต่มันทำยากนะ <laughs> ให้จิตจดจ่ออยู่กับพุทธมนต์เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับการแผ่อยู่กับการพิจารณาอยู่กับ คลื่นอารมณ์ที่ดี
ครับ
อยู่กับบุญเนี่ย ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงได้เนี่ย
อืม
ไม่เอาคลื่นที่ไม่ดีเข้ามาเลยนะ
ครับ
แต่ว่า ไม่นานนะ ไม่นานรู้ฮะ เพราะมันตัวมันรู้มาจากคลื่นที่เรานำมา
คืนที่เรานำมา
ใช่
เพราะเหมือนสวดไปเรื่อยๆหลายคนก็จะมีเหมือนตัวเขาเรียกว่าตัวเบรกเป็นของตัวเอง
ถูก
มันจะหยุดชะงักก่อนไม่ต่อไม่อะไรเหมือนมี
มันจะเปลี่ยนคลื่น
ครับ
มันเปลี่ยนคลื่นไม่ดีเปลี่ยนมา นี่คือกำลัง
อืม
ของจิตมันอยู่ตรงนี้
ครับ
กำลังที่ไม่ดีมันเป็นตัวตัดรอน
อ๋อ
กรรมตัดรอนที่เขาว่ากรรมไม่ดีอะตัดรอน กรรมไม่ดีกระจายออกไปมันกลับไม่ดีเข้ามา
อืม
ที่คุยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
แผ่ไปเนี่ยมันกลับมา เข้าใจไหม
แผ่ความดีแผ่เมตตาแผ่บุญ
แผ่ความไม่ดีกลับไปเนี่ยมันกลับมาไหม
ก็กลับมา
มาเหมือนกัน
อืม
ต้นเหตุแห่งกรรม
อืมเริ่มที่เรา
อ้าวก็ถูกละ <laughs> ก็ตัดที่เราอะ
อ่า
ถ้าไม่อยากเกิดก็ไม่ต้องเอาแล้วกรรมทั้งดีและไม่ดี
ครับ
มันเป็นปัจจุบันกรรมแล้ว
อืม
แต่ทรงอารมณ์อยู่ในปัจจุบันได้อะ ก็สุดยอดแล้วล่ะใช่ไหม
คำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยครับหลวงตาปัจจุบันเราต้องอยู่กับอะไรครับ
อยู่กับตัวเองอะ อยู่กับอารมณ์ตัวเองนะ
อารมณ์ตอนนี้ขณะนี้
ใช่อยู่กันไหนเราก็อยู่กับพระมั่ง
ครับ
<laughs> อยู่กับการแผ่มั่ง
ครับ
<laughs> อยู่กับการพิจารณามั่งอยู่กับบุญมั่งประมาณนี้แหละ
อืมอย่างตอนนี้บางคนนั่งฟังหลวงตาก็ตั้งใจฟังบางคนก็สวดมนต์ไปในใจบางคนก็คิดถึงเรื่องราวที่บ้านเรื่องนู้นเรื่องงาน
ใช่ ใช่ บางคนก็จะเห็น
อืม
สารพัดเห็นนั่นแหละ
ครับ
เห็นโน่นเห็นนี่สัมผัส
ที่ว่าตาเห็นรูปจิตเห็นนามธรรม
มันเรียนศาสตร์ของโพธิสัตว์นะ มันก็เรียน ให้รู้ตามความเป็นจริงนะ
ครับ
เรามองรูปพระมองหลวงปู่เนี่ยตาเห็นรูปท่านใช่ไหม แต่ถ้าเรามองบ่อยๆจิตเราสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึกท่านก็จะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีท่านก็จะยิ้ม แต่ถ้า มองเมื่อไหร่นึกเมื่อไหร่ท่านมีอาการมีความรู้สึกเมื่อนั้น เราแสดงว่าสายใยเรา เรื่องนามธรรมกับรูปธรรมเริ่มแล้ว ก็ถามท่านเลย ถามเรื่องโลกเรื่องธรรมถามได้ทุกเรื่อง อย่าไปถามในสิ่งที่รู้แล้วไม่มีคำตอบ ถามในสิ่งที่ไม่รู้ ประมาณนั้นแหละ
หลวงตาเลยแนะนำให้พวกเราลืมตาสวดมนต์
มันเป็นประโยชน์มหาศาลในอนาคตนะตัวหลวงตาเสียดายพวกที่มาอยู่วัดเนี่ย
ครับ
บางคนเป็นสิบสิบปีนะ ฝึกบางทีได้แล้วก็เลิกฝึก บางทีเลิกฝึก มันก็เหมือนเรียนทางโลกอ่ะถ้ามันไม่เรียนติดต่อเนี่ยมัน ก็ไปทางโลกอ่ะ ใช่ไหมเรียนธรรมถ้าไม่ติดต่อก็ไปโลกอ่ะ
ครับ
เรียนโลกไม่ติดต่อที่ไม่ไปที่ธรรม มันก็ได้จะรู้จะโลก แต่ถ้าเรียนธรรมอนาคต มันก็อยู่กับโลก รู้โลกรู้ธรรม <laughs> รู้ธรรมรู้โลก
ครับ
รู้โลกไม่รู้ธรรม
อืม
เพราะ มีโลกมีธรรม มันจะมีความรู้สึกเวลามองไปไหนตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรม คือความรู้สึกของวิญญาณคือความรู้สึกของมนุษย์อ่ะ
ครับ
แต่เราไม่สามารถจะแก้ไขใครได้
แก้ไขใครไม่ได้
ไม่ได้ บอกให้มันสวดมนต์มันจะสวดไหมล่ะ
ก็ไม่เชื่อนะครับ
<laughs> ใครจะไปเชื่อมันต้องใช้เวลา
ขนาดเราใหม่ๆยังไม่เชื่อนะครับ
ถ้าทำจริงๆจังๆมัน
<laughs> ครับ
ใช้เวลาหน่อยเนี่ยมันก็จะรู้แล้ว
อืม
ไม่ต้องไปทำอะไรเราสวดมนต์นี่ก็รวย
ครับ
ก็หลวงพ่อท่านพูดอย่างนั้นไงหลวงตาก็ทำอย่างท่าน บอกนะเองไม่ต้องไปไหนนะอยู่กับพุทธมนต์นี่แหละ
ครับ
มีทุกอย่างไม่รวยให้มันรู้ไปดีท่านบอก อยากรวยไหมล่ะ อยากรวยก็อยู่กับหลวงปู่อยู่กับพุทธมนต์ไป
ครับ ถ้าหากมีคนถามว่าแล้วตัวธรรมะเนี่ยคืออะไรและธรรมะอยู่ที่ไหน
ธรรมะคืออยู่ที่เรา <laughs> อยู่ที่จิตเรา ถ้าจิตเรามีธรรม <laughs> มันสบายไหมสุ
อ่า
มีไหมสบายไหม เหมือนฤาษีเขามีธรรมอะ
ครับ
เขานั่งหลับตาถ้ามันไม่สงบถ้ามันไม่เบาถ้ามันไม่มีสุขมันจะไม่นั่งหลับตาทำไมฮะ
อืม
ก็เหมือนเรามาสวดมนต์เนี่ยบางวันเนี่ยเราไม่อยากยุ่งกับใครอะ
ครับ
อยากอยู่วิเวกอยากอยู่คนเดียวเพลินยิ้มอยู่คนเดียวมีความสุขไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละถ้าตู้ทำได้ตลอดชีวิตล่ะ
โอ้
โอ้ แล้วบอกใครได้ไหมล่ะ
ก็ยากที่จะพูดได้
บอกไม่ได้ เขาก็จะบอกมึงทำได้ยังไง เหมือนเพื่อนหลวงตาถามมึงทำได้กูไม่เชื่อมึงหรอก แม้แต่เข้าวัดมันยังไม่เชื่อเลยไง
ครับ บางทีธรรมะมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องง่ายๆที่ว่าเราอาจจะแค่เข้าใจตัวเองรู้ตัวเอง
ธรรมะจริงๆเนี่ย
ครับ
ทำยังไงไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ทุกข์ก็คือทุกข์อ่ะ สุขก็คือสุขอ่ะ
ครับ
สุขกับทุกข์มันอยู่ที่เราไง ถ้าเรานำความ ทุกข์มาเรื่อยๆเนี่ย ตายไหมตุตาย ตายไว <laughs> มันกินธาตุนะถ้านำความสุขมาล่ะ ความสุขมัน มันก็ตายช้าหน่อยประมาณนั้น
ครับ อ๋อก่อนตายก็อาจจะมีประโยชน์หน่อย
ไปที่ไหนก็มีประโยชน์แล้วคนมีความสุขอ่ะ
ครับ
เป็นผู้ที่ให้ไง เขาเห็นเขาก็รับเราแล้ว
อืม
เขาเห็นเราเขามีความสุขไหม
ครับ
มีฮะ เพราะเรามีความสุขไง นำขึ้นมาที่เราเขาเห็นเราเขาโอ้ เห็นหลวงปู่พี่เมื่อไหร่โชคดีเมื่อนั้น
อืม
อ้าว กรรมดีเขาก็มีกรรมไม่ดีเขาก็มีไง
ครับ
พอเห็นหลวงพี่ปั๊บกรรมดี เข้าทันทีเลยอ่ะ เพราะไปจากหลวงพี่ไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะไปจากตู้ค่ะตอนนี้กำลังโอ้ย สารวนอะไรก็ไม่รู้ นี่โน่นนั่น หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวอยู่
อืม
หน้าก็เศร้า <laughs> ตาก็ลอยอะไรประมาณนี้
ครับ
มาเจอหลวงพี่เข้าไปปั๊บ เสร็จเลยขึ้นเปลี่ยนปั๊บเลย
อืม
เพราะเขาน้อมมาหลวงพี่คลื่นเขาจะเปลี่ยนปั๊บเลยคลื่นที่ดีก็แทนปั๊บเลย
ครับ
ถ้าไม่มีก็แล้วไป
ครับอืม
มันอยู่ที่กรรมไม่ดีเขาระยะเวลานานแค่ไหนที่เขาทำในอดีต
ครับ
ทั้งดีและไม่ดีมันมีอายุของกรรม
เหมือนที่หลายคนมาเห็นหลวงตาแล้วก็โชคดีมีความสุขมีความสบายใจ
ใช่ บางคนก็ สักพักก็โชคไม่ดีแล้ว พอขึ้นมันกลับ มาทางตาหูจมูกลิ้นกายกลับมาจากรูปรสกลิ่นเสียง
อ๋อพอกลับไปทางโลกไปเจอสภาวะสังคมเดิมๆคลื่นเก่าก็ดึง
ใช่ ขึ้นก็กลับมาแล้ว ใช่เพราะมันนาน
อืม ครับ
ระยะเวลามันนาน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พอมาเจอเรามันก็บรรเทาทุกข์ได้อะ
อ๋อ
มันถึงอยากเจอเราอะไรประมาณนี้
หลายคนถึงเลือกที่จะ เหมือนเขาขาดเสียงหลวงตาไม่ได้เขารีบกลับบ้านก็ต้องมานั่งฟังหลวงตา
ประมาณนั้นแหละ
อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย
ใช่ถ้าเขาฟังไปนานๆเขากรรมเขาหมด
ครับ
มันระยะเวลาของกรรมมัน เบาบางลงแล้วเขาก็เริ่มทำเองแล้ว
อ๋อ
เริ่มต่อกระแสของกรรมของเขาเอง
ครับ
เริ่มเข้ากระแสของพุทธมนต์จักรพรรดิหลวงปู่
อืม
เริ่มสัมผัสเริ่ม
ครับ
เป็นผู้มีประโยชน์แล้ว เริ่มบอกหวยแม่นแล้วล่ะ
<laughs>
เริ่มนึกถึงใครก็ได้เวลาสวดมนต์ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ถ้ามีบุญในอดีตมีทานอีกส่งผลเร็วๆหน่อย
อ๋อส่งไปให้แต่ละคนแต่ละคนที่เกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่
ครับ อืม เพราะเหมือนเวลาหลวงตาพูดหลวงตาก็อาจจะพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆเขาบอกใหม่ๆบางเรื่องก็ไม่เข้าใจแต่พอเอาฟังไปเรื่อยๆเออมันเข้าใจขึ้นมาเองในสิ่งที่หลวงตาพูดเรื่องเดิมๆนะครับ
มันก็เดิมๆนี่แหละไม่พูดเรื่องอย่างอื่นไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลยพูดเรื่องสวดมนต์นี่แหละ
อืม ครับ
กระแสของพุทธมนต์ มันเป็นประโยชน์กับเราไง <coughs> ท่านมีอยู่แล้วไง ท่านหลวงพ่อท่านไม่ให้อ่านหนังสือนะ ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยมันไม่เหมือนใช้ความรู้สึก อ่านหนังสือเราอ่านจริงๆนะแต่มันอ่านได้แต่อ่านนะมันไม่เข้าถึงใจไง
ครับ อ๋อคือจำได้แต่ความรู้สึกไม่มี
ใช่ มันจำได้อยู่อะ
ครับ
แต่มันไม่ทำไม่ได้
อืม
เวลาโดนมันก็ยังมี <laughs> ยังมีอาการอยู่ไหม
ครับ
ใช่ไหม แต่ถ้ามันเข้าทางที่ใจได้เนี่ย มันก็ไม่มีอาการ ไม่มีการอะไรมีกันนิดหน่อย
ครับ
ถ้าหนักก็เบากับเบาก็หายนั่นแหละ
หลวงตาเคยบอกว่าความหมายของบทสวดมันอยู่ที่ว่าเราสวดแล้วเรารู้สึกยังไงครับ
คนเขาถามเมื่อคืนเนี่ยนะ
ครับ เรื่องของคำแปลครับ
เขาถามความหมาย ไม่แปล ใช้ความรู้สึกเอาถ้าแปลก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีพุทธเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมนะโมพุทธายะ
ครับ
พุทธไตรรัตน์ท่านมีญาณท่านมีความรู้ทุกเรื่อง มณีนพพระมีสมบัติจักรพรรดิ
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ศีสหัสสะสุธมามี ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงรู้หมดเลย
ครับ
พุทโธธัมโมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยะถาพุทธโมนะคือพระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย ที่ยังไม่ได้รวม สามารถเอามาเป็นประโยชน์ได้เลย
อืม
ใช่ไหมศิวลีคือ เรื่องของธุรกิจเรื่องงานเรื่องอาชีพเรื่องอะไรพวกนี้
ครับ
มันเป็นสายใยแห่งโชค สายใยแห่งการดำรงชีวิต ประมาณเนี้ย
ครับ
นอกนั้นก็ ไหว้สา <laughs> สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า จะเป็นพระธาตุจะเป็นเจดีย์จะเป็นอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับ
เนี่ยคำแปลมีแค่นี้
เหมือนคำบริกรรมมันมีความหมายอะไรมันก็ดึงคลื่นนั้นมาที่เรา
ใช่
อ๋อ
เขาบอกถ้าไม่รู้คำแปลไม่มีคนรู้ไม่จริง
อ๋อ
คนที่ว่าจะแก ใหม่ๆลุงคนนั้น พุทธังกะละมังกะฉามิแกยังเห็นเลย
กะละมังนะครับ
ใช่
อ๋อ
เขาเป็นโพนจีนไง เดี๋ยวพูดไม่ชัด
<laughs> ครับ
พุทธังกะละมังกะฉามิบอก
อืม
เหมือนนะโมพุทธายะนั่นนะเสก หินเป็นนั่นนั่นแหละ
อ๋อครับอืม
ใช่ไหม พอหลวงพี่มาเอ้าไม่ใช่หลวงพ่อ พุทธายะ
ครับ
เลยไม่ได้กินเลยตอนเนี้ย
<laughs>
จิตมันเปลี่ยนแล้วไม่ได้กิน
อ๋อ โอ้จิตนี่สำคัญนะครับ
มันอยู่ที่ความรู้สึก
ครับ
เหมือนร้องเพลงอ่ะ แต่ร้องเพลงมันเป็นโลกไง เราร้องเพลงไหนมันก็มีความรู้สึกเพลงนั้นน่ะ
ครับ
ขนาดเพลงฝรั่งยังมีความรู้สึกเลยทุ
บางทีเราก็แปลไม่ออกนะครับ
ใช่ไหม แปลไม่ออกแต่มีความรู้สึกว่ามันเพราะมันเพลินน่ะ
อืม
สวดมนต์มันต่างกันตรงไหนเอา
ครับ เอาเหมือนบทสวดพวกบทสวดทิเบตบทสวดบูชาพระโพธิสัตว์ต่างๆที่เราไม่รู้ความหมายนะครับ
ใช่ ใช่เวลาเราฟังมันก็เพลินถ้าเราเข้าไป
อ่า ครับ เพลินสบายเย็นอย่างเงี้ยครับ
เพลินไป ประมาณนี้
อืม ผมเคยมีหนานคนหนึ่งเขามาเล่าให้ฟังครับหลวงตา ก็บอกว่าตอนนั้นเขาอยากได้พระจัมโบ้หลวงตาครับเขาไปนั่งอยู่ที่ถ้ำเขาก็บริกรรมจัมโบ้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 ครับ แล้วหลวงตาก็เดินมาถอดพระจัมโบ้นะครับให้เขานะครับ
โอ้ ถ้ามันสวดกันทั้งถ้ำหนึ่งคงไม่ได้หรอกนะ เพราะมันมีอยู่องค์เดียว ในข้อ
อันนั้นนานมาแล้วนานมาแล้ว ตอนนี้ถ้าอยากได้ก็เดินไปที่บูธครับมีหมดเลยครับ
ใช่
ไม่ต้องท่องให้เสียเวลานะครับ
เอาไม่ใช่ จะท่องต้อง โอ้ต้องใช้เวลาหน่อยนะก็คลื่นมันจะเข้าไปที่หลวงตาเนี่ย
โอ้ แล้วทำไมพระหลวงตาถึงมีสองหน้าครับ
มันก็เหมือนกันละตุ
เหมือนกัน
แต่มันมีพลังงานของ
ครับ
เทวดาของพรหมอะไรเพิ่มเข้าไป
อ๋อ
แต่ที่จริงสวดจักรพรรดิเนี่ย มันก็เป็นรวมอยู่แล้วฮะ
รวมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ เวลาใครคิดไม่ดีมันจักรมันก็ทำงานอยู่แล้วนะ
ครับ
สวดมนต์นี่แหละ ถ้าใครสวดเข้าใจในการสวดนะอันตรายนะเวลาคนคิด เวลาสวดเพลินๆนี่นะ เวลาไปคิดไม่ดีกับเขานะมันเจ็บหัวใจนะตุ
โอ
ระวังพวกที่ชอบเล่นของนะระวังเนี่ย
้
เวลาเขาสวดเขาอธิษฐานใครคิดไม่คิดร้ายกับข้าพเจ้าขอให้โดน
สะท้อนกลับเลยครับ
อันตราย ใช่ จะไปส่งสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ครับ
ถ้าเขาสวดเพลินๆจริงๆนะเวลาคิดไม่ดีเนี่ย จักรมันมานะตุ เป็นจักรเป็นอะไรเนี่ยเป็นพระขันอะไรพวกนี้
ครับ
เพราะมันคลื่นของจักรพรรดิไง
คือ อย่างเวลาคนคิดไม่ดีกับเราถ้าเราบริกรรมอยู่นะครับจักรมันจะออกมาเองหรือว่า
ใช่ออกเองฮะ
อ๋อ
เพราะมันมาจากเรา
ครับ
คลื่นมาจากเรา
อ๋อ
เขาคิดไม่ดีจากเรา
ครับ
คลื่นจักรพรรดิก็ออกมาจักรเขาก็อยู่ของเขาเองนะ แต่ทำงานก็ต่อเมื่อ จักรพรรดิ จักรพรรดิคิดอะไรพวกนี้
อืม
ที่จะมา
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์อะไรเนี้ย
ย้อนมาเรื่องโลกของกรรมนะครับหลวงตาอย่างคนที่เขาบอกว่า เขามาสวดมนต์ตั้งแต่ คือถ้าเขาไม่เข้ามาสวดมนต์เนี่ย โลกนั้นน่ะมันจะส่งผลกับเขาร้ายแรงมากเพราะว่าเขาตัดสินใจเข้ามาสวดมนต์หรือมีคนบอกโลกที่เขาเป็นอยู่มันเลยเบาบางไป
ถูก
เอง
จากหนักเป็นเบาจากเบาไม่หาย
อืม ครับ
เพราะอย่าลืมว่าจิตเราพลังงานอะไรมา พลังงานจักรพรรดิหรือไตรสรณาคมมันมีอดีตปัจจุบันอนาคตโน่นนะ มันอยู่ในโลกเลยนะ ถึงพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ไปแล้วแต่บารมีท่านก็ยังอยู่นะ
ครับ
แต่มันละเอียดแค่นั้นนะส่วนโพธิสัตว์หรือปัจเจกภูมิเนี่ยสร้างบารมีอยู่มันก็อยู่ในโลกนะ
อ๋อ
เวลาเราสวดมาที่เรา
ครับ
หลวงตาอยากให้เรียนพุทธศาสตร์ มันเหนือเรื่องโลกทุกโลกนะ
เหนือทุกศาสตร์บนโลก
เหนือโลกที่เขาเรียนกันทุกวันเนี่ย
ครับ
พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่เหนือ สรรพวิชาในโลกทุกสรรพวิชา
เหนือกว่าทั้งหมด
ใช่ถ้าตู้เห็นพระที่มีฤทธิ์หรือพวกที่มีฤทธิ์เนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดาตู้
ครับ
ไปไหนก็แวบหายเลยอ่ะ อยู่ในโลกอ่ะแต่มันเหนือโลก พุทธศาสตร์เหนือโลกจริงๆนะฮะ ฉะนั้นเราไม่มาบวชหรอกถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะ เพราะไอ้ภพชาติที่เราอยู่นะมันแป๊บเดียวไง
ครับ
แป๊บเดียวนะเนี่ย100 วัน ใช่ไหม100 ปี 40,000 วัน
อืม
เห็นไหมล่ะ วัน24 ชั่วโมง
ครับ
ในระยะของวันเนี่ย เราบันทึกอะไรอ่ะ
ในแต่ละวัน
นี่โน่นนั่นหาเรื่อง
ครับ
หาเรื่องมันก็มีแต่เรื่องทั้งโลกอ่ะ
อ๋อ
โน่นนี่นั่นอะไรอยู่ก็ยากกินก็ยากนอนก็ยากพูดก็ยาก
ครับ
มันก็เลยเป็นคนที่ยาก
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
ไม่รู้ไง
อืม
ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางไม่ยอมอะไรถือมันอยู่งั้นน่ะ หนักไหม
ครับ
ถือเนี่ยมือมันก็หนักมือถ้าวางมันก็เบามือ
ครับ
ถ้าหนักใจน่ะ
อืม
ก็ปล่อยวางมันใจมันก็เบา
ครับ
มันไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นของเราหรอก
อืม
ต่อให้ใหญ่ขนาดไหนก็ใหญ่ชาติเดียว ถ้าอยากใหญ่หลายๆชาติมันก็ต้องพิจารณาเดียว
ครับ
ที่ใหญ่ชาตินี้ <laughs> กูชาติหน้ากูยังไงกูไม่รู้ กูเอา อันนี้ก่อนแหละ ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีฐานนั่นนะ
ครับ
นี่นะ ที่เรามาฝึกทุกวันเนี่ยต้องการให้จิตมีฐาน จิตคือตัวเราไงมีฐานฐานของความรู้ รู้การเวียนว่ายตายเกิดรู้เรื่องนรกสวรรค์หรือเรื่องของกรรมไง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
มันพิสูจน์ได้นี่ เราทำอะไรไว้ในโลกไม่รู้ได้ยังไงเพราะตัวเองทำไว้ ถ้าฝึกมันก็ต้องรู้ดิใช่ไหม อยากเป็นใหญ่ในอนาคตเนี่ยจับหลวงปู่ไว้แล้วใหญ่ ใหญ่แล้วก็มีประโยชน์นะเดี๋ยวท่านไปแล้วเราก็ใหญ่ต่อ
ครับ โอ้
คนข้างหลังเราหลอกให้มันสวดมนต์มันก็ใหญ่ตามเราไปเรื่อยๆ เอาไม่ใช่ของใครไง
โอ้
เอาก็ถูกแล้ว
เราก็สร้างผู้เป็นใหญ่ต่อเราก็สร้างผู้เป็นประโยชน์ต่อ
ถูก อย่าลืมนะหลวงตานั่งกายหน้าผาก เอาเท้ากายมือกาย โพธิสัตว์ทุกองค์น่ะเป็นผู้จุดประกายโพธิสัตว์ด้วยกัน
ครับ อืมใช่ครับ
ยุให้คน ปรารถนาเป็นพระเจ้า อ้าวก็ถูกแล้วก็ไหนเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วเองก็ปรารถนาใหญ่ไปเลย
อ๋อ
เองก็เกิดเกิดอยู่แล้วตายตายเองขี้เกียจเกิดเองก็ตัดได้ท่านว่าลาได้เนี่ยที่ท่านเขาลากันทุกวันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม เผลอๆพอมันทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันขี้เกียจลามก็ไปแล้ว
อ๋อ
มันไปหลอกต่อเขาอีกนู่นนะ
คือระหว่างทางมีประโยชน์มากหน่อย
โอ้โหการเวียนว่ายจะมีประโยชน์มหาศาลเลย
เท่มากหน่อยมีพวกเยอะ ครับ
ทำไมไม่ทำนะท่านบอก
อืม ครับ